สวัสดีครับ นี่คือ Rhythmic Training แบบ Simple Time ข้อที่ แปดสิบสอง ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ ในกรอบสีเทา โน้ตแถวล่างซึ่งเป็น pattern พื้นฐานคือ หนึ่ง สอง หนึ่ง เทียบกับแถวบนคือเปลี่ยน หนึ่ง ให้กลายเป็น sixteen raise ก็จะเหลือเพียง สอง หนึ่ง เตรียมตัวครับ รอบที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง และหนึ่งและ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สี่ สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่งและ และ สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง รอบที่สอง หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง และหนึ่งและ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สี่ สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่งและ และ สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง รอบที่สาม หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม สี่ สอง และหนึ่งและ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง สาม สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง และ สี่ สาม สี่ สอง สาม สี่ สอง สี่ หนึ่งและ และ สาม สี่ สอง หนึ่ง สอง รอบที่สี่ รอบสุดท้าย ฝากสนับสนุน Channel ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ พบกันใหม่ในข้อที่ แปดสิบสาม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ